สวัสดีครับผมเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาหาห้องล่ามังกรกันดีกว่านะฮะกับค่ายเซ็กซี่เหมือนเดิมเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะถนัดค่ายนี้โอ้โหมาถึงก็ป๊อกแปดเลยโอ้โหยังไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในทุกๆคลิปนะคะคือว่าถ้าเกิดใครเจอป๊อกแปดป๊อกเก้านี่เหมือนเจอทองคำกันเลยทีเดียวเชียวเราต้องตามไปเลยนะฮะไม้นี้ผมขอใส่ที่แดงก่อนเลยละกันนะครับผมดูเขาไพ่พวกไอ้สามเกลอก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม เหมือนกันนะฮะมันติดกันยาวมากๆนะฮะมันจะสลับกันเช่นถ้าเกิดว่าห้องไหนจะเป็นมังกรในเขาไพ่หลักเนี่ยสามเกลอมันชอบติดกัน สังเกตดูเลยนะฮะเขาไพ่โป่งติดกันเยอะมากๆกับเขาไพ่ไม่ขีดติดกันนะฮะแต่ว่าเขาไพ่ทึบนี่เป็นปิงปองซะแล้วสิ
Okay.
โอ้โหคู่ทั้งสองฝั่งเลยทั้งคู่แจ็คทั้งคู่สองโอเคสี่แต้มชนะสวยงามแก้วเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นเขาไพ่ไม้ขีดไหมฮะ มันติดกันนะแต่ถ้าเกิดไม้นี้เราจะแทงสีแดงต่อมันจะยาวลงมาอีกเมื่อกี้เห็นผมกดเขาไพ่อนาคตดูไหมเพื่อนๆสามารถกดเขาไพ่อนาคตที่ RB RP นี้ดูได้เลยนะฮะเนี่ยไม้นี้ผมจะขอย้ำแดงไปต่อเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาศึกษาเทคนิคดีๆของเรานะฮะที่เราจะเล่นกันอยู่เป็นประจำมันมีหลายเทคนิคหลายวิธีการเล่นก็ add ไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้หรือ add ไลน์บนหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยนะครับผมมา ลุยกันต่อดีกว่ากับไม้นี้ที่สีแดงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน จริงๆเราสามารถเดินเงินเท่าเดิมไปเรื่อยๆกับเขาไพ่พวกนี้ได้ ป๊อกเก้าโชว์หน่อยลูกโอ้โหป๊อกแปดไปเลยสินึกว่าจะป๊อกเก้าใช่แล้ว แต่ก็โอ้โหไพ่คู่ซะด้วยไพ่คู่ซะด้วย แต่เราไม่เล่นคู่นะเราเล่นแบบเต็งเต็งไปเป็นแบบว่าเป็นฝั่งไปเลยนะครับ มันจะยาวลงมาไหมตอนนี้มันจะเป็นเขาไพ่มังกรได้นะ ไปจัดต่อที่สีแดงเหมือนเดิมฮะ เพราะว่าพวกเขาไพ่ทึบเขาไพ่โป่งเขาไพ่ไม่ขีดเนี่ยกำลังจะ เป็นรูปลักษณะเดียวกันแต่ก่อนที่มันจะเกิดมังกรมันต้องติดกันมาก่อนนะฮะสังเกตดูได้เพื่อนๆลองหาห้อง อื่นๆรูไล่เลยดูได้เลยนะครับมา เปิดมาเลยจ้าหนูไม้นี้ ข้อดีของการที่เรามีทุนเยอะเราจะสามารถสะสมกำไรแต่ละวันแต่ละรอบที่เราเล่นได้เยอะนะฮะได้กำไรทีไม้ที่เป็นพันไม้ที่หลักพันนี่ไงไม้ที่หลักพันไปเลย เห็นไหมฮะเล่นแบบว่าสไตล์ทรงเสียเลยทีเดียวเชียว เหมือนวัยรุ่นทุนหนาอะไรประมาณนั้นนะครับเคยเห็นไหมพวกที่ว่าซื้อรถแต่ละทีซื้อเงินสดแต่งรถแต่ละทีแต่งหมดเป็นแสนก็เพราะว่านี่แหละมันใจถึงพึ่งได้จัดต่อเลยที่สีแดงแรงฤทธิ์ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนเพราะว่ามังกรมันยาวไง เราจะตามไปเรื่อยจนกว่ามันจะตัดไปนะฮะเพราะว่าเราเดินเงินเท่าเดิมอยู่แล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะผมเดินเงินเท่าเดิมมา3ไม้ ไม้ที่4ผมพลาดผมก็ยังเหลือกำไร3ไม้นะแต่ถ้าเกิดว่าผมทบเมื่อไหร่ล่ะไม้ที่4ปุ๊บผมพลาดปั๊บ 3ไม้กำไรของผมจะหายไปทันทีเลยนะฮะนี่คือข้อดีของการที่เราจะเดินเงินเท่าเดิมเรื่อยๆแก้วสวยงามไม้นี้กินไปอีกไงนี่กินไปอีกนะฮะ ไม้นี้กินไปอีกเลยโอ้โหมังกรยาวมากๆเริ่มน่ากลัวแล้ว เพราะว่าเขาไพ่อื่นๆนี่ก็ยาวลงมาด้วยเหมือนกันนะฮะแต่เราจะลุยต่อฮะไม่รีรออยู่แล้วนะฮะเราก็จะเดินเงินไม่ต้องทบกันเลยก็เท่าเดิมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเราเสียเมื่อไหร่เราค่อยทบกลับมา
Okay.
อะไรประมาณนั้นมา เปิดมาเลยเจหนูผมชอบค่ายเซ็กซี่ตรงมันมีผู้หญิงเต้นให้ดู <laughs> อย่าเพิ่งโดนแบนนะ YouTube เราไม่ได้พูดรามกอะไรขนาดนั้น จุ๊บๆจากที่รักเปิดมาเลยฮะไม้นี้ต้องเป็น มังกรต่อไปยาวๆนะครับ3แต้มฮะฝั่งเราโอ้ย9มาเอ้ยไม่ใช่6มาเป็น9โอ้เย็ดเคให้เยอะไปหน่อย7เป็นบอร์ดเลยเย็ดเค อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหกดเขาไพ่อนาคตดูต่อดีกว่าเรา ผมว่ามันน่าจะเป็นเหมือนปิงปอง เหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นมาไหมนี่ต้องเป็นแดงต่อคงไม่ชิดกันนะฮะเพราะว่าเคยประวัติมันเคยแดงเห็นไหมเดี๋ยวไม้นี้ขอทบไปหน่อยละกันประวัติมันเคยแดงขึ้นมาแล้วมันก็น้ำเงินต่อแล้วก็ยาวไม่มีการติดกันเขาไพ่ไม่เคยติดกันไหมนี่ผมเลยมั่นใจใส่แดงไปหน่อยละกันนะครับ เพราะมันจะเป็นรูปลักษณะเดิมๆเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับมันจะไม่ค่อยผันผวนหรอกเพราะว่ามันจะมีอยู่แหละห้องที่มันเลอะเทอะเขาไพ่มั่วแต่เราไม่เลือกเล่นห้องนั้นไงเราก็ต้องเลือกห้องที่ถูกสวยงามแบบนี้ป๊อกแปดไปเลยนะฮะเราก็ต้องเลือกห้องที่มัน ชินกับเราเหมือนผมที่บอกในทุกๆคลิปบอกเพื่อนๆในกลุ่มของเราว่าอย่าไปเล่นห้องที่เราไม่เป็นหรือว่าอ้าวเหมือนทำกับข้าวอ่ะ กับข้าวที่เราทำไม่เป็นทำมาก็ไม่อร่อยไม่รู้จะทำทำไมเหมือนกันฮะไม้นี้ขอใส่น้ำเงินไปเราจะเล่นเฉพาะเขาไพ่ที่เรารู้จักเท่านั้นนะฮะเราก็เลยจะค่อนข้างที่จะบวกทุกวันแต่ถ้าเกิดเราเจอห้องที่เราไม่รู้จักล่ะเหมือนจะทำอะไรสักอย่างแล้วเราไม่รู้จักมันเนี่ยเราก็ทำไม่ได้ถูกไหมแต่นี่คือเราชินกับมัน เขาไพ่พวกนี้เราเจอกันทุกๆวันเราก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจ9มาแล้วฮะ9มาแล้ว9มาแล้วก็ป๊อก9ไปเลยสิจะรออะไร9มาแล้วก็ต้องป๊อก9ไปครับสวยงามเลยนะตอนนี้กำไรก็ถือว่าโอเคนะ
Okay.
ถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วเราก็จะไม่โลภจนเกินไปบวกลบคูณหารกันดีกว่าว่าเราได้กำไรเท่าไหร่กับรอบนี้นะฮะ 27,000 โอเค ผมว่าผมพอละดีกว่านะครับโอเคนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ากลุ่มมาศึกษาเทคนิคดีหรือว่าเข้ากลุ่มปรึกษาของเราก็
Okay.
add ไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาแบบฟรีๆหรือว่า add ไลน์บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยเด้อสวัสดีครับ